สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ เราอาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า genetic disorder หรือว่า genetic disease ก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อหาทางด้านวิทยาศาสตร์ วันนี้นำเสนอโดยครูศรายุทธ ชาญนครนั่นเองนะครับ สำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องท้ายๆเลยของการเรียนเรื่องพันธุศาสตร์ นะครับระดับมัธยมศึกษาเนาะซึ่งจริงแล้วน้องๆประถมก็สามารถที่จะดูนะครับคลิปเสียงเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่ง คลิปเสียงนี้ที่จะทำนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเล่าให้นักเรียนเนี่ยฟังนะครับก็สามารถที่จะฟังแล้วก็ประกอบการอ่านหนังสือไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะฟังเพื่อที่จะจดบันทึกนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม นะครับที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายนะครับโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศ โรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกาย แล้วก็โรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศนั่นเอง นะครับซึ่งเริ่มจากโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายนะครับ โรคแรกที่จะนำเสนอก็คือโรคทาลัสซีเมียนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจาก ยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติไป นะครับ เป็นโรคที่มีต้นเหตุมาจากยีนด้อยบนโครโมโซมของร่างกายนะครับ นี่คือสาเหตุเนาะ ก็จะทำให้อาการของผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีอาการโลหิตจาง ตัวเหลือง ตาเหลือง ตับ แล้วก็ม้ามโตนะครับ ลักษณะที่จะสังเกตได้ของคนกลุ่มนี้นะครับ ก็อาจจะมีหน้าตานะครับที่ออกจะซีดเหลือง นะครับ ตัวก็อาจจะ สีออกเหลืองๆดำๆนะครับ ผสมกันไปเนาะ ท้องก็อาจจะโตหน่อย นะครับ คนกลุ่มนี้จะมีการเจริญเติบโตช้า ผิวคล้ำ ลักษณะใบหน้าก็จะมีโหนกแก้มสูง จมูกแบน คางและกระดูกขากรรไกรกว้างนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องสังเกตนิดนึงด้วยว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถที่จะสังเกตคนรอบข้างของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โรคต่อไปนะครับ โรคผิวเผือกนะครับ โรคผิวเผือก โรคผิวเผือกเกิดจากยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการผิวหนังเส้นผม แล้วก็ในตาเป็นสีขาว เนื่องจากร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ผลิตเม็ดสี ผิวนะครับหรือที่เราเรียกว่าเมลานินได้ นะครับ คนที่เป็นโรคนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นเลยว่าตั้งแต่ผมขนคิ้วตา นะครับริมฝีปากผิวหนังทุกส่วนนะครับก็จะออกเป็นสีขาวๆหมดเลย นะครับ โรคต่อไปนะครับก็ยังคงเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมร่างกายอยู่ นะครับโรคนี้ก็คือโรคโลหิตจางชนิดเม็ดเลือดแดงเป็นรูปเคียว นะครับโดยปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น รูปทรงคล้ายๆกับลูกชิ้นปลา นะครับที่ ถูกปั้นให้เป็นทรงกลมแบนๆแล้วก็มีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลางนะครับ การเพิ่มรอยบุ๋มลงไปเนี่ยก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวในการสัมผัสกันกับออกซิเจนแก๊สแล้วก็สารอาหารนะครับที่จะต้องลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับคนที่เป็นโรคโลหิตจางชนิดเม็ดเลือดแดงเป็นรูปเคียวหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า sickle cell anemia นะครับเกิดจากความผิดปกติของยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งลักษณะอาการของคนที่เป็นผู้ป่วยโรค sickle cell anemia ก็คือผู้ป่วยก็จะมีอาการโลหิตจางแล้วก็มีเม็ดเลือดแดงรูปเคียวนะครับนั่นหมายความว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงนั้นไม่สมบูรณ์ เนื่องจากความผิดปกติในการสร้างฮีโมโกลบิน โดยปกติแล้วร่างกายของเราจะทำลายเม็ดเลือดแดงชนิดเดียว ชนิดนี้อย่างรวดเร็วทำให้ปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยลดลง นะครับอาการของคนที่เป็นโรคเลือดหรือว่าโรคโลหิตจางนี่คือปริมาณของเซลล์เลือดแดงเนี่ยน้อยกว่าปกติ นะครับผู้ป่วยก็จะมีอาการอ่อนแอมีไข้แล้วก็มีเลือดไหล นะครับไม่สะดวกเนื่องจากเกิดการอุดตันของเม็ดเลือดภายในหลอดเลือดนะครับนี่คืออาการของคนที่เป็นโรค โลหิตจางชนิดเม็ดเลือดแดงเป็นรูปเคียวหรือว่า sickle cell anemia ครับ ต่อไปเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนโครโมโซมเพศนะครับโรคที่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆนะครับโรคแรกก็คือโรคตาบอดสีหรือว่า color blindness นะครับโรคนี้เกิดจากยีนด้อยบนโครโมโซม X ครับ ผู้ป่วยก็จะมีความบกพร่องทางด้านการมองเห็นทำให้สามารถมองเห็นสีเนี่ยบางสีเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากสีเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเขียว สังเกตว่าก็เป็นสีที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับโดยเฉพาะคนที่ขับขี่รถบนท้องถนนนะครับต้องจอดติดไฟแดงไฟเขียวอาจจะสังเกตสีเหล่านี้นะครับผิดไปจากความจริงแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับโรคนี้ก็จะเป็นโรคที่มักจะเกิดขึ้นในเพศชาย นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นในเพศชายมากกว่าเพศหญิงเพราะว่าเพศชายมีโครโมโซม X เพียงแท่งเดียวเท่านั้นนะครับบนโครโมโซมเพศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นโครโมโซม X เพียงแค่ แท่งเดียวนะครับส่วนอีกแท่งหนึ่งก็คือเป็นโครโมโซม Y ซึ่งไม่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมบนโครโมโซม Y นั้น นะครับ ก็จะทำให้เพศชายนี่มีโอกาสที่จะเป็นได้สูงกว่า เพราะเพียงแค่โครโมโซม X นะครับโครโมโซม X ที่ได้รับยีนโรคตาบอดสีมาเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็สามารถที่จะเป็นโรคตาบอดสีได้แล้ว ส่วนเพศหญิงจะเกิดโรคเมื่อมีความผิดปกติของโครโมโซมทั้งสองแท่ง คือหากผิดปกติเพียงแท่งเดียวก็อาจจะเป็นเพียงแค่พาหะ ก็ยังไม่แสดงอาการของโรคตาบอดสีออกมานะครับ โรคต่อไปนะครับก็คือโรคฮีโมฟิเลียนะครับ โรคนี้ก็เกิดขึ้นจาก ยีนด้อยบนโครโมโซม X เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการเลือดออกง่าย และเลือดแข็งตัวได้ช้า เนื่องจากการขาดโปรตีนที่ทำหน้าที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ส่วนใหญ่แล้วเลือดก็มักจะออกตามบริเวณข้อต่างๆ เช่นข้อศอกหัวเข่า นะครับ เราก็อาจจะเห็นอาการของคนพวกนี้นะครับ ก็จะมีเลือดเนี่ยห้อยอยู่ตามข้อศอกหัวเข่านะครับ หรือตามข้อต่อต่างๆของร่างกาย ซึ่งเพศชายก็จะมีโอกาสเกิดโรคนี้ได้มากกว่าเพศหญิงนะครับ เพราะเพศชายมีโครโมโซม X เพียงแท่งเดียว ส่วนเพศหญิงเนี่ยถ้าจะแสดงอาการของโรคนี้ก็จะต้องเกิดจากการผิดปกติของโครโมโซมทั้งสองแท่งเลยนะครับ หากผิดปกติเพียงแค่แท่งเดียวก็จะเป็นเพียงแค่พาหะเท่านั้นเอง โรคต่อไปนะครับเป็นโรคภาวะบกพร่องเอนไซม์ G6PD หรือว่า G6PD deficiency นะครับ เกิดจากความผิดปกตินะครับบนยีนด้อยนะครับบนโครโมโซม X เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ป่วยก็จะมีอาการโลหิตจาง ซีดเนื่องจากเม็ดเลือดแดงแตกง่าย สาเหตุเกิดจากการขาดเอนไซม์กลูโคส6ฟอสเฟตดีไฮโดรเจเนสหรือว่าที่เรียกย่อๆว่า G6PD นั่นเอง ซึ่ง G6PD ตัวนี้ทำหน้าที่ปกป้องเม็ดเลือดแดง โดยปกติแล้วก็จะแสดงอาการเมื่อได้รับสิ่งกระตุ้น เช่น ยาบางชนิดหรือว่าถั่วปากอ้า สารที่มีในถั่วปากอ้านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยกินเข้าไปนี่ก็อาจจะ เกิดอาการที่ ส่งผลเสียนะครับต่อภาวะเอนไซม์ G6PD นะครับเนาะ เพศชายก็จะมีโอกาสเกิดโรคนี้ได้มากกว่าเพศหญิงเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเพศชายมีโครโมโซม X เพียงแค่แท่งเดียว ส่วนเพศหญิงจะเกิดโรคนี้ได้ก็ต่อเมื่อมีความผิดปกติบนโครโมโซมทั้งสองแท่ง หากผิดปกติเพียงแค่แท่งเดียวก็จะเป็นพาหะอีกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับ อีกอาการหนึ่งเนาะก็ยังไม่ถือว่าเป็นโรคทีเดียวนะครับ เป็นการที่มีขนยาวที่ใบหูหรือว่า hairy ear pinna นะครับ ซึ่งเกิดจากยีนบนโครโมโซม Y นะครับ เพราะฉะนั้นโรคนี้ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในเพศชายเท่านั้นเอง นะครับเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นอาการ นะครับ การมีขนยาวในใบหู นะครับ ต่อไปเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกาย นะครับโครโมโซมร่างกายของเราก็ถ้าเกิดมีความผิดปกตินะครับก็อาจจะก่อให้เกิดกลุ่มอาการนะครับกลุ่มอาการแรกก็คือกลุ่มอาการดาวน์หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าดาวน์ซินโดรมนั่นเองนะครับ เกิดจากความผิดปกตินะครับอันเนื่องมาจากโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 โครโมโซม นะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าไตรโซมี 21 นั่นเอง ทำให้มีโครโมโซมทั้งหมด 47 แท่งคือเกินมาจากเดิมอยู่ 1 แท่งเพราะปกติแล้วนะครับคนเราก็จะมีโครโมโซมอยู่ 46 แท่ง นะครับพอจับคู่ก็จะได้อยู่ที่ 23 แท่ง นะครับแต่บังเอิญนะครับคนที่เป็น กลุ่มอาการดาวเนี่ยก็จะมีโครโมโซม ในคู่ที่ 21 เนี่ยเกินมา 1 นะครับผู้ป่วยในระยะทารกนะครับที่เป็นกลุ่มอาการดาวนี่ก็จะ ตัวอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยศีรษะแล้วก็ดั้งจมูกเนี่ยแบนตาห่างลิ้นจุกปากเนื่องจากช่องปากเล็กนะครับลิ้นจุกปากเนาะเนื่องจากว่าช่องปากเนี่ยเล็กนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยสั้นป้อมหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดและมักจะอายุสั้นด้วย คนกลุ่มนี้นะครับเท่าที่เคยได้เห็นมานะครับก็จะมีอายุยืนยาวสุดก็อยู่ที่ช่วงวัยรุ่น นะครับมารดาที่มีอายุมากกว่า 35 ปีหรือคนที่มีอายุสูงแล้วนะครับแล้วก็มีลูกเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงที่ลูกเนี่ยจะเป็นโรคในกลุ่มอาการดาว นะครับ ต่อไปครับกลุ่มอาการของเอ็ดเวิร์ดหรือ Edward Syndrome นะครับซึ่งเกิดจากการที่โครโมโซมคู่ที่ 18 เกินมา 1 โครโมโซมหรือที่เรียกว่า Trisomy 18 นะครับทำให้มีโครโมโซมทั้งหมด 47 แท่งก็คือเกินจากปกติมา 1 แท่ง นะครับ ผู้ป่วยก็จะมีลักษณะอาการศีรษะเล็กหน้าผากแบนตาเล็ก คางแล้วก็คอสั้นหูหนวกหรือผิดรูปนะครับนิ้วมือเกิด การกำแน่น งอเข้าหากันนะครับหัวใจก็จะพิการแต่กำเนิดปัญญาอ่อนมักเสียชีวิตภายในอายุ 1 ปีเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเอ็ดเวิร์ดเนี่ยหรือว่ากลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เราก็มักจะไม่ค่อยเห็นเขาหรอกครับเพราะว่าเขาจะอายุสั้นเขาเกิดมาเขาก็จะต้องให้ความช่วยเหลือเนาะเข้าห้องอบตู้อบนะครับใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออายุสั้นด้วย ต่อไปครับกลุ่มอาการพาเทา นะครับซึ่งเกิดจากการที่โครโมโซมคู่ที่ 13 เกินมา 1 คู่ 1 โครโมโซมเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้มี โครโมโซมทั้งหมดเนี่ยเป็น 47 แท่งคือเกินมาจากปกติ 1 แท่งนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ป่วยในกลุ่มอาการพาเทาตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะอาการปากแหว่งเพดานโหว่ นะครับศีรษะเล็กไม่มีคิ้วหูหนวกหรือผิดรูปนิ้วมือติดกัน นะครับกลุ่มอาการพาเทาตัวนี้นะครับก็ สังเกตได้ง่ายๆเลยเนาะนะครับลักษณะก็คือปากแหว่งเพดานโหว่นี่คือจะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย นะครับตรงนี้ก็คือกลุ่มอาการพาเทาเนาะต่อไปครับกลุ่มอาการคริดูชา นะครับเกิดจาก แขนด้านสั้นของโครโมโซมคู่ที่ 5 นะครับแหว่งขาดหายไป แต่ยังมีโครโมโซมคู่ปกตินะครับ คือยังมี 46 แท่งอยู่ แต่มีความผิดปกติบนโครโมโซมร่างกายนะครับนะโดยเฉพาะคู่ที่ 5 นะครับ ก็ทำให้แบบว่าอาการของคนนี้เนี่ยก็จะมีศีรษะเล็กใบหน้ากลม ใบหูอยู่ต่ำตาห่าง เสียงร้องคล้ายกับแมว ปัญญาอ่อน แล้วก็มักจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายด้วยนะครับ บางทีเราเรียกกลุ่มอาการตัวนี้นะครับว่า cat cry syndrome เพราะเสียงร้องที่เล็กแหลมนั้นเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับเสียงแมวร้องนะครับนะต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศนะครับ โรคแรกก็คือเป็นกลุ่มอาการเทอร์เนอร์หรือว่า Turner Syndrome ซึ่ง Turner Syndrome เนี่ยก็จะพบในเพศหญิง เนื่องจากโครโมโซม X นะครับหายไป 1 โครโมโซมทำให้มีโครโมโซมเพียงแค่ 45 แท่งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอยู่ 1 แท่งเนาะนะครับ ผู้ป่วยจะมีเป็นเพศหญิงนะครับ รูปร่างเตี้ยคอสั้น แล้วก็มีพังผืดเป็นแผ่นกว้างนะครับนะเต้านมเล็ก รังไข่ฝ่อไม่เจริญนะครับ ไม่เจริญเติบโตนะครับทำให้เป็นหมันได้นะครับ กลุ่มอาการของเทอร์เนอร์เนาะก็จะเป็นผู้หญิงนะครับที่มีอาการผิดปกติเนาะกลุ่มอาการต่อไปนะครับ กลุ่มอาการ Klinefelter นะครับ Klinefelter เนาะก็คือส่วนใหญ่ก็จะพบในเพศชายแล้วก็เกิดจากโครโมโซม X นะครับเกินมา 1 โครโมโซมเนาะทำให้มีโครโมโซมเนี่ย47 แท่งก็คือเกินจากปกติมา 1 แท่งนะครับซึ่งผู้ป่วยก็จะเป็นเพศชายซะส่วนใหญ่เนาะนะครับเป็นเพศชายนะครับ รูปร่างจะคล้ายกับเพศหญิง สังเกตว่าที่โครโมโซมเพศของเขามี X 2 ตัวนะครับ แล้วก็ไปดูอาการของเขาก็จะมีรูปร่างคล้ายกับเพศหญิง <coughs> นะครับ มีเต้านม มีสะโพกผาย เสียงแหลมเล็กนะแขนขายาวมีอัณฑะฝ่อขนาดเล็ก แล้วก็เป็นหมันปัญญาอ่อนด้วยนะครับ นี่คือกลุ่มอาการของ Klinefelter ครับ Klinefelter ก็เป็นกลุ่มอาการหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ต่อไปกลุ่มอาการ Triple X นะครับ Triple ก็คือ 3 เนาะ X ก็คือมี X 3 ตัว Triple X ก็คือมี X 3 ตัวเนาะพบในเพศหญิงนะครับ เกิดจากโครโมโซม X เกินมา 1 โครโมโซมนะครับ ที่ทำให้มีโครโมโซมเป็น 47 แท่งนะครับ แล้วก็นะครับกลุ่มอาการ Triple X นี้นะครับ ผู้ป่วยก็จะเป็นเพศหญิงเนาะ แล้วก็เต้านมนะครับ ไม่เจริญเติบโต อวัยวะเพศเจริญไม่เต็มที่นะครับ รังไข่นะครับฝ่อไม่มีประจำเดือนเป็นหมัน แล้วก็ระดับสติปัญญานะครับต่ำกว่าปกตินะครับ นี่ก็คือกลุ่มอาการของ Triple X Triple X Syndrome นะครับ และกลุ่มอาการสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มอาการ Double Y นะครับ เนาะ Double Y Syndrome นั่นเองเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะพบในเพศชายนะครับเกิดจากโครโมโซม Y เกินมา 1 โครโมโซมทำให้มีโครโมโซม 40 แท่งนะครับแล้วก็ผู้ชายที่เป็น ผู้ชายนะผู้ป่วยก็จะเป็นเพศชายนะครับรูปร่างสูงใหญ่กว่าปกติอารมณ์รุนแรง นะครับโมโหง่าย เนาะอวัยวะเพศจึงเจริญปกตินะครับ เนาะไม่เป็นหมันแล้วก็มักจะมีแนวโน้มเป็นอาชญากรด้วยความเป็นผู้ชายเยอะมากเลย นะครับคนนี้ก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็มีลักษณะแบบเป็นผู้ชายเลยนะเป็นผู้ชายจริงๆเลยนะตัวใหญ่คล้ายๆกับ Hercules อะไรเงี้ยนะครับเนาะนี่ก็คือโรคที่เกิดขึ้นจากการ ถ่ายทอดนะครับลักษณะทางพันธุกรรม นะครับที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมเพศนั่นเองนะครับ